ครับ
มากันอีกหนึ่งเรื่องดีกว่า เป็นเรื่องราวของธุรกิจกันบ้างนะคะท่านผู้ชมคะช่วงนี้ค่ะ คนจีนเนี่ยเขามาลงทุนที่ประเทศเรากันเยอะขึ้นมากเลยนะคะทางสมาคมธุรกิจอาเซียนค่ะเขาได้ต้อนรับนักธุรกิจแนวหน้าชั้นนำ
อืม ครับ
16 องค์กรจากประเทศจีนนะคะ ที่โรงแรมมนเทียนค่ะ
อ๋อ
ซึ่งหนึ่งในคณะนั้นนะคะ มีบริษัทเซี่ยเหมินนะคะ ในเครือบริษัท C&D Group นะคะ เป็นบริษัทมหาชนอันดับ 16 ของประเทศจีนค่ะ
โอ้โฮ
ได้ร่วมคณะนะคะมาสัมมนาด้วยนะคะ มีการประชุมสัมมนานะคะที่สมาคมธุรกิจอาเซียนค่ะ ซึ่งนำโดยพลเอกเสริมศักดิ์วิเศษชัยศรีนะคะนายกสมาคมธุรกิจอาเซียนนะคะ และคุณธงชัยแซ่แต้นะคะ เลขานุการสมาคม ซึ่งก็ได้ต้อนรับและก็มอบของที่ระลึกนะคะ จากสมาคมรวมถึงให้ความรู้และกฎระเบียบข้อกฎหมายนะคะ
อืม
รวมไปถึงในเรื่องของการทำธุรกรรมในประเทศไทยนะคะ อย่างถูกต้องและให้การต้อนรับอย่างดีเยี่ยมจากทางสมาคมค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันที่มีความสำคัญอีกวันหนึ่งนะครับ ที่สมาคมธุรกิจอาเซียนได้มีโอกาสต้อนรับ 16 องค์กรจากประเทศจีนนะครับ มาจากหลายมณฑล ซึ่งเป็นนักธุรกิจระดับแนวหน้าทั้งสิ้น เขาต้องการที่จะมาลงทุน ในประเทศไทย การลงทุนของเขาเนี่ยจะมาลงทุนแบบ เป็นแบบอาหารสำเร็จรูปเป็นหลักนะครับ นอกจากนั้นก็มีเครื่องไฟฟ้าบ้างเป็นบางส่วน เพราะฉะนั้นก็ถือว่า เป็นงานสำคัญของสมาคมธุรกิจอาเซียนเหมือนกันในการที่จะหาความรู้ หาอะไรต่างๆนี่เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีกับเขาเพื่อประโยชน์ต่อไปในอนาคต เพราะว่าต่างคนต่างๆนำ ผลิตภัณฑ์ของตัวเองมาเผยแพร่ในประเทศไทยผมคิดว่า จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อประเทศไทยในอนาคตนะครับ
คือเรื่องนี้สำคัญมากนะฮะคือต่างชาติเข้ามาทำธุรกิจในบ้านเราเขาก็ต้องศึกษาเรื่องของกฎระเบียบข้อกฎหมายว่ามาทำธุรกิจในประเทศไทยเนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องอะไรบ้างโดยเฉพาะเรื่องกฎระเบียบนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีต่อประเทศไทยเองด้วยนะฮะป้องกันการเอารัดเอาเปรียบพี่น้องคนไทยนี่ก็ต้องขอบคุณด้วยนะฮะทางสมาคมธุรกิจอาเซียนถือว่าเป็นตัวแทนคนไทยเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ